สวัสดีครับ หลังจากที่บู๊กันมาอย่างดุเดือดนะครับ ก็ ในเวลาจุติครั้งที่3แล้วครับผม ตอนนี้ผมมีแต้มอยู่ประมาณ 80,000 มันเริ่มกันเลยครับผม มันมากินตัวนี้ ต้องเร่งขึ้นมาข้างบนก่อน มันอาจจะไปทางไหนอีก มานี่ไป เราควรจะมาตรงนี้ก่อน นั่นถูกต้อง แล้วทางนี้ ถูกต้อง แล้วก็ทางนี้ ถูกต้อง แล้วทางนี้ ถูกต้อง เฮ้ย ชิบหายแล้ว มันขึ้นมานี่แน่นอน อันนี้ก่อน 3,000 อันนี้ หมดยังอันสุดท้ายใช่ไหม จัดไป เวล50แล้ว โอ้โห โมลิ เพิ่งจะโผล่ เล่นมาตั้งนาน สังเกตได้ว่า perk สีเหลืองค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ใช่ perk offering โอ้ย ควันนี่มาเต็ม จัดไปอย่าได้รีรอ เดี๋ยวดูรูปก่อน รูปเวล3มันจะขั้น3มันจะเป็นเหมือนแบบ มีแหลมๆบนหัว ส่วน ขั้น2มันเป็นแบบเหมือนเลข2 อันนี้มันจะเป็นเหมือนกรอบสี่เหลี่ยม โอเค จัดไป ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ปลดล็อก achievement มาดูเสื้อกันดีกว่า เสื้อที่อยากได้ เสื้อจ๋า อ๋อ โคตรสกปรก <laughs> โอเค แล้วอัพให้มันตันเวล50อีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ เอาไว้ใช้เล่นเป็นตัวผีหลัก <laughs> หมดแล้ว โอเคครับ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ จะจุติตัวอะไรนั้นก็เดี๋ยวดูกันอีกทีแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ